เพื่อนใหม่ที่เจอนี้มีชื่อว่าพรมทะเลค่ะ ชอบอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างที่เห็นนี่เลยนะคะ พรมทะเลไม่ใช่พืชแต่เป็นสัตว์นะคะ กลุ่มเดียวกันกับพวกปะการังแล้วก็ดอกไม้ทะเลนั่นเองค่ะ ปกติเจ้าพรมทะเลไม่มีพิษในแง่การสัมผัสนะคะ แต่ก็มีพรมทะเลบางชนิดที่มีสารพิษซึ่งมีฤทธิ์ต่อระบบหัวใจ เป็นสารพิษที่ร้ายแรงที่สุดในสัตว์ทะเล ยิ่งกว่าพิษจากปลาปักกระเป้า ถึงขนาดที่ฮาวายนำมาใช้เป็นยาพิษอาบปลายธนูเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นถ้าเด็กๆได้เจอเจ้าพรมทะเลเข้าที่ไหน และไม่แน่ใจว่าเป็นชนิดที่มีพิษหรือเปล่า ก็อย่าเผลอเอามือไปจับเข้าเชียวนะคะ เจ้าดอกไม้ทะเลลูกปัดจะเป็นอย่างในรูปนี้เลยนะคะ ลำตัวจะอ่อนนุ่ม มีหนวดจำนวนมาก รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับดอกไม้ พบได้ตามแอ่งน้ำโขดหิน เวลาน้ำขึ้นหนวดจะขยายบานออกโบกสะบัดไปมา แต่เมื่อถึงเวลาน้ำลง หนวดก็จะหุบเข้ามาด้านใน ดูเผินๆคล้ายตุ่มวุ้นๆแบบนี้ล่ะค่ะ